หน่อย
นะครับผมเหนือเพชร ทีเด็ด99ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาหลายอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ด99 ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มีเยอะครับ
เพิ่มพี่ๆ
มีเพื่อนๆในค่ายใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
27ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้เราต้องมาเจอโรสลอยหรือเจ้าไพโรจน์น้อยเก่าเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็ดูดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ได้ทุกอย่างครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวไว้ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
วันครับ
วันออกไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
แพ้โดนต่างชาติน็อกครับ
อันนั้น3 ยกเนาะแล้วอย่าง5 ยกอะก่อนไปวันนะเราต่อยไว้ที่ไหน5 ยก
ต่อยไว้ที่อยุธยา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
อันนั้นเวทเท่าไหร่
129
129นี้ต่อย130เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ ครับผม
ก็ผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็70-80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 4-5 โลเนี่ยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักตอนนี้เท่าไหร่ละ
ประมาณ100ต้นๆครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
นี่ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค